จุดบทที่ ห้าร้อยเก้า เพื่อนบ้านใหม่ของบอสเผยผู้จัดการสาขาฟิตเนสยื่นบุหรี่ให้หลินชั่นหลงที่ยกมือขึ้นโบกปฏิเสธใครมาซื้อกิจการเหรอครับหลินชั่นหลงถามด้วยความสงสัยแค่ research เล็กๆน้อยๆก็รู้ได้ไม่ยากว่าฟิตเนสแห่งนี้เปิดให้บริการมา สองถึงสาม เดือนแล้วย่านนี้มีเศรษฐีอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและเป็นย่านการค้าที่คนพลุกพล่านตามหลักแล้วฟิตเนสแห่งนี้ควรรุ่งเรืองแต่ที่ผ่านมามันกลับทำกำไรไม่ได้เลย แล้วใครกันที่หาญกล้ามาซื้อต่อกิจการแห่งนี้ผู้จัดการสาขาสูดหายใจลึกจากนั้นก็มองหลินชั่นหลงด้วยสายตาแปลกๆหืมผู้จัดการหลินไม่รู้หรอกเหรอครับเถิงตาไงล่ะครับคนที่มาซื้อต่อกิจการก็คือเถิงตาหลินชั่นหลงทำได้เพียงอึ้งไปบอสเผยซื้อต่อกิจการฟิตเนสเหรอก็ฟังดูมีเหตุผลเมื่อไม่นานบอสเผยเพิ่งเริ่มโปรเจกต์กิจการฟิตเนสฝากประจำหรืออะไรแนวๆนั้นว่ากันว่าฟิตเนสแห่งนั้นอยู่ไม่ไกลบริษัทแม่เท่าไหร่บอสจะเปิดสาขาใหม่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จุดแปลว่ากิจการไปได้สวยละสิท่าก่อนหน้านี้หลินชั่นหลงรู้สึกสงสารคนที่มาซื้อต่อไปเพราะเขาคิดว่าต้องเสียเงินเปล่าแน่ๆเขาคิดไว้แล้วว่ายังไงประวัติศาสตร์ก็ต้องซ้ำรอยแน่ๆและร้านที่จะมาเปิดใหม่ก็ต้องปิดตัวลงภายใน สองถึงสาม เดือนแน่นอนแต่พอได้ยินว่าบอสเผยเป็นคนมาซื้อต่อหลินชั่นหลงก็มองโลกในแง่ดีขึ้นมาทันทีบอสต้องมีวิธีเปลี่ยนจากขาดทุนมาเป็นกำไรสิน่าเขาพัฒนาเขตการค้าทั้งเขตขึ้นมาด้วยมือของตัวเองจะมาพลาดท่าเพราะฟิตเนสเล็กๆที่เดียวได้ยังไงเป็นไปไม่ได้จากนั้นเขาจะลากเก้าอี้มานั่งดูสิ่งที่บอสเผยจะทำเงียบๆผู้จัดการสาขาของฟิตเนสพ่นควันขาวออกมาก่อนจะยกยิ้มแล้วเอ่ยผู้จัดการหลินครับคุณต้องนึกไม่ถึงแน่ๆครับว่าผมดีใจขนาดไหนตอนได้ยินข่าวนี้เมื่อไม่นานมานี้ผมได้ยินมาว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างกับวงการฟิตเนสในเมืองจิงโจวพวกเขาบอกว่าเถิงตาจะลงสนามในแวดวงนี้จุดตอนนั้นทุกคนกังวลกันมากใครจะไม่เคยได้ยินชื่อเถิงตาบ้างทั้งรวยทั้งใจกล้าถ้าเถิงตาคิดจะเล่นสงครามตัดราคารับรองได้ว่าบรรดาฟิตเนสเจ้าเล็กเจ้าน้อยต้องไม่ได้ลืมตาอ้าปากแน่ที่ผมคิดไม่ถึงก็คือเถิงตากลับไม่ได้ใส่ใจจะแข่งขันกับพวกเราเถิงตาเปิดฟิตเนสแห่งแรกแต่ทุกอย่างกลับเงียบกริบสุดๆถ้าผมไม่ไปดูด้วยตาตัวเองก็ไม่มีวันเชื่อว่ามันจะร้างขนาดนั้นความจริงมันร้างกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซะอีกผ่านไปพักใหญ่ทุกอย่างยังสงบดีอยู่ทุกคนในแวดวงต่างพากันถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมาเถิงตากลับเริ่มซื้อต่อกิจการฟิตเนสทั่วทั้งเมืองแถมยังเลือกซื้อต่อเฉพาะกิจการที่ออกแบบอย่างหรูหราขอแค่หรูหราพวกเขาก็ไม่สนว่าสภาพกิจการจะเป็นยังไง คุณไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้มีฟิตเนสเยอะแยะแค่ไหนที่อยู่ในสภาพเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่รอให้มีคนมาซื้อต่อกิจการไปพอรู้ข่าวนี้ทุกคนก็ต่างตั้งตารอบางคนถึงขั้นลงทุน renovate ฟิตเนสใหม่เพื่อล่อให้เถิงตามาซื้อต่อกิจการด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้ทำแบบนั้นกันทุกเจ้าหรอกครับถ้า renovate ใหม่แล้วเถิงตายังปฏิเสธไม่ซื้อขึ้นมาแบบนั้นเจ้าของจะไม่ล่มจมกันไปใหญ่เหรอครับ จุดส่วนผมนะตั้งตารอให้คนจากเถิงตาติดต่อเข้ามาแล้วพวกเขาก็ติดต่อมาวันนี้เองบริษัทของพวกคุณนะโคตรรวยเลยนะครับพวกเขาเสนอราคาสูงมากพอผมคิดแล้วว่ามันคุ้มก็ตัดสินใจขายต่อทันทีเลยพวกเราจะย้ายไปวันนี้เลยและผมเดาว่าฟิตเนสฝากประจำน่าจะขึ้นป้ายที่นี่ได้ในสองวันผู้จัดการสาขาฟิตเนสดูมีความสุขมากราวกับว่าเขาเพิ่งรอดพ้นหายนะมาได้อย่างหวุดหวิดหลินชั่นหลงอดสนใจขึ้นมาไม่ได้ถ้าเป็นฟิตเนสเจ้าอื่นที่มาซื้อต่อหลินชั่นหลงคงจะนั่งเงียบเงียบรอดูมันปิดตัวลงแต่ความจริงที่ว่าบอสเผยเป็นคนซื้อต่อฟิตเนสแห่งนี้ทำให้แน่ใจได้ว่าเขาต้องมีแผนที่ล้าลึกกว่าปกติขั้นหนึ่งในหัวแน่นอนอีกอย่างทำไมบอสเผยถึงเลือกมาเปิดกิจการฟิตเนสใกล้ครัวส่วนตัวหมิงยุนและไม่ได้แปลว่าฟิตเนสจะมีการร่วมมือกับครัวส่วนตัวหมิงยุนในอนาคตหรอกเหรอหลินชั่นหลงถามคุณช่วยเล่ามุมมองของคุณที่มีต่อฟิตเนสฝากประจำให้ผมฟังได้ไหมครับ จุดวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมเผยฉียนนั่งอยู่ในรถที่กำลังมุ่งหน้าไปบ้านจอมเฉอยเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กๆหลังจากยุ่งกับการทำงานมาตลอดหนึ่งเดือนก็ได้เวลาย้ายบ้านสักที ห้องชุดได้รับการรีโนเวทอย่างงดงาม สถาปนิกเหลียงชิงฟานรับผิดชอบเฉพาะการรีโนเวทการออกแบบตกแต่ง รวมถึงดูแลเรื่องเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอัจฉริยะและอื่นๆทำให้งานเสร็จในเวลาไม่นานนักแถมเผยชียนยังบอกสิ่งที่ต้องการไปอย่างชัดเจนว่าห้องชุดต้องเป็นสไตล์ผนังว่างสี่ด้าน ดังนั้นเหลียงชิงฟานจึงไม่ต้องทำอะไร มากมายนักเผยชียนตั้งใจจะมาดูบ้านใหม่วันนี้ ถ้าถูกใจเขาก็จะเข้าอยู่ทันทีการย้ายบ้านใหม่ให้ความรู้สึกตื่นเต้นได้ทุกครั้งเขาลงจากรถในที่จอดรถชั้นใต้ดินจากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปยังห้องชุดพร้อมเสี่ยวซุนส่วนเหลียงชิงฟานนั้นรอเขาอยู่ที่นี่แล้ว ประตูห้องชุดที่ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยปิดอยู่เผยชียนพอลักกระเปิดแล้วเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว จุดความรู้สึกแรกหลังจากที่เข้ามาคือที่นี่กว้างขวางและสว่างมากแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องนั่งเล่นซึ่งเป็นรูปพัดสว่างไสวสุดๆเผยชียนอดรู้สึกเฉยขึ้นมานิดๆไม่ได้ความประทับใจแรกของเผยชียนที่มีต่อห้องนี้คือมันเหมือนแบบที่ได้ดูก่อนหน้านี้ทุกประการห้องใหญ่มากโล่งและสว่างสุดๆแสงที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาสะท้อนกับพื้นมันกลับสะอาดสะอ้านและตกกระทบลงบนเฟอร์นิเจอร์ไม่กี่ชิ้นที่อยู่ในห้องโซฟาสีเข้มดูเหมือนกำลังลอยเทงอเต้งออยู่เหนือทะเลสาบใสแจ๋วแต่ก็เหมือนลอยนิ่งอยู่บนฝั่งกว้างเช่นกันผนังฝั่งตรงข้ามโซฟาเป็นโทรทัศน์ขนาดใหญ่เผยชียนไม่เห็นสายไฟหรือปลั๊กไฟเลยหน้าจอสีดำดูราวกับเป็นหน้าต่างบานใหญ่ที่พร้อมพาเผยชียนไปสู่อีกโลกหนึ่งเผยชียนจำได้ว่าเคยขอเครื่องเกมกับแผ่นเกมเอาไว้ด้วยแต่ก็ไม่เห็นของพวกนั้นอยู่แถวแถวโทรทัศน์เลยเผยชียนเดาว่ามันน่าจะถูกเก็บอย่างดีในตู้เตี้ยหน้าตาเรียบง่ายที่ใช้วางโทรทัศน์ จุด นอกจากนี้ยังมีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอย่างโต๊ะและเก้าอี้ด้วยหน้าตาของพวกมันดูเรียบง่ายแต่แค่ปลายตามองก็บอกได้ว่าเป็นของคุณภาพสูงทั้งห้องตรงตามที่เผยชียนต้องการอย่างสมบูรณ์แบบมันดูมินิมอลมากเสียจนบางคนอาจมองว่าห้องนี้มีเพียงผนังโล่งๆสี่ด้านเท่านั้นส่วนบางคนก็อาจคิดว่าห้องนี้เพิ่งถูกยกเขาไปเกลี้ยงแน่นอนว่าถ้ามองในมุมของศิลปะการถ่ายรูปห้องนั่งเล่นห้องนี้ไม่ว่าจะจากมุมใดย่อมให้ภาพที่น่าประทับใจสุดๆเป็นสุดยอดพื้นที่ที่มาพร้อมกับสุดยอดความเสียเปล่าเห็นได้ชัดว่าเหลียงชิงฟานนั้นเป็นสถาปนิกที่บูชาความสุดยอดนอกจากตู้เตี้ยที่ใช้วางโทรทัศน์ในห้องในงอนเล่นนี้ก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้จัดเก็บอีกไม่มีตู้ใบอื่นอีกแม้แต่ใบเดียวพื้นที่โล่งกว้างไร้ซึ่งสิ่งของไม่จำเป็นทำให้เผยชียนรู้สึกสบายใจมากก่อนหน้านี้เหลียงชิงฟานกำลังยืนอยู่ตรงซุ้มโค้งของห้องนั่งเล่นพลางมองออกไปยังทิวทัศน์ด้านนอกพอเขาได้ยินเสียงกดออดก็หันมาบอสเผยครับบอสชอบสไตล์ของห้องห้องนี้ไหมครับเผยชียนพยักหน้าผมชอบมากเขาอดชื่นชมความเหี้ยมของเหลียงชิงฟานในใจไม่ได้ จุดเผยชียนบอกอีกฝั่งยอไปว่าขอผนังสี่ด้านโล่งๆและใช้เฟอร์นิเจอร์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าเหลียงชิงฟานจะกำจัดเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างตู้โต๊ะกินข้าวรวมถึงเก้าอี้ออกไปทั้งหมดเผยชียนคิดว่าต่อให้เหลียงชิงฟานจะอยากทำให้ห้องโล่งขนาดไหนอย่างน้อยก็คงจะมีตู้เล็กๆสักใบสองใบอยู่ในห้องแต่เหลียงชิงฟานกลับตัดออกซะเฮียนเผยชียน happy กับจุดนี้มากยุคนี้สมัยนี้การหาสถาปนิกที่ว่าง่ายๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแถมเขายังออกกฎไว้ว่าห้ามผู้เช่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเพิ่มหรือเปลี่ยนรูปแบบของห้องชุดเขาเองก็อยากรู้นักว่าจะมีใครหน้าไหนสนใจมาเช่าห้องชุดแห่งนี้อีกเผยชียนอดยินดีอยู่ในใจไม่ได้เขารู้สึกว่าโปรเจกต์บ้านจอมเฉยประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลียงชิงฟานเอ่ยบอสเผยครับขอผมแนะนำหน่อยนะครับว่าเงินของบอสถูกใช้ไปกับอะไรบ้างเพื่อให้ได้ความมินิมอลถึงระดับนี้ผมเลยตัดสิ่งจำเป็นในชีวิตออกไปไม่น้อยตัวอย่างเช่นพื้นที่ใส่ของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันแต่ในเมื่อบอสบอกว่าของพวกนั้นไม่จำเป็นผมก็เลยตัดออก จุดแต่ก็มีบางอย่างที่ให้ตายยังไงก็ตัดไม่ได้อย่างผ้าม่านเพื่อให้ห้องชุดแห่งนี้ร่มรื่นและเป็นส่วนตัวผ้าม่านจึงเป็นสิ่งจำเป็นแต่ว่ากันตามสไตล์มินิมอลแล้วแม้แต่ผ้าม่านที่ดูเรียบง่ายที่สุดก็ยังดูผิดที่ผิดทางและสะดุดตาเพราะงั้นผมเลยเปลี่ยนกระจกหน้าต่างเป็นกระจกอัจฉริยะที่ปรับระดับแสงอัตโนมัติซึ่งนอกจากจะมีคุณสมบัติของกระจกนิรภัยแล้วยังปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยกระจกนี้โปร่งใสมากและมีฟังก์ชันการจัดการแสงแสงอัลตราไวโอเลตและแสงอินฟราเรดจะถูกกันออกไปเพื่อจัดการกับผลเสียจากการที่แสงแดดส่องลงมา โดยตรงสรุปคือกระจกสามารถปรับระดับความเข้มข้นของแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาในห้องได้หลากหลายระดับทำให้แสงที่อยู่ในห้องให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายซึ่งก็เหมาะกับห้องสไตล์มินิมอลสุดๆนอกจากนี้เพื่อเพิ่มขีดสุดของความมินิมอลให้กับห้องนี้ผมได้ซ่อนปลั๊กไฟทั้งหมดด้วยสวิตช์ไฟก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นหน้าจออัจฉริยะซึ่งเป็นกระจกใสหน้าจออัจฉริยะพวกนั้นถูกซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆในห้องตอนที่ไม่ได้ใช้งานมันก็จะดูเหมือนกระจกทั่วๆไปแต่ทันทีที่เรียกใช้งานมันก็จะกลายเป็นจอสัมผัสที่ใช้ควบคุมไฟต่างๆในห้องหรือจะใช้มือถือแทนก็ได้ จุดเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆรวมถึงโถสุขภัณฑ์สั่งซื้อมาจากแบรนด์ระดับหนึ่งในประเทศผมเลือกสรรพวกมันมาอย่างดีเพื่อให้ได้สมดุลระหว่างฟังก์ชันการใช้งานและความสวยงามต่อไปที่ผมอยากแนะนำคือโทรทัศน์มันคือโทรทัศน์ความคมชัด สี่ เค ขนาด แปดสิบห้า นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดจากต่างประเทศราคาเครื่องละ สองแสนสี่หมื่น หยวนมาพร้อมระบบภาพและเสียงล่าสุดรับประกันได้ว่าประสบการณ์การเล่นเกมของคุณต้องวิเศษสุดแน่ๆเครื่องเกมถูกเก็บไว้ในตู้วางโทรทัศน์ทันทีที่หยิบจอยเกมออกมาคุณก็จะได้เข้าสู่โลกของเกมที่หลักแหลมและน่าตื่นตาตื่นใจ เหลียงชิงฟานกระแอมกระไอแน่นอนครับว่าตอนแรกผมนึกว่าการซื้อโทรทัศน์ขนาดใหญ่มันอาจจะดูเทอะทะแต่เงินที่บอสให้มามันสูงมากเผยฉียนอดชูนิ้วโป้งให้อีกฝ่ายไม่ได้เจ๋งมากผมชอบใจทีวีสุดๆถึงของทุกชิ้นในห้องนี้จะมีอัตราความคุ้มค่าต่อราคาต่ำมากแต่เหลียงชิงฟานก็เติมเต็มความต้องการของเผยฉียนได้อย่างสมบูรณ์แบบดูอย่างโทรทัศน์เครื่องนี้เป็นต้นถึงแม้อีกสิบปีข้างหน้ามันจะมีราคาแค่ สองหมื่น หยวนแต่ณตอนนี้มันเรียกได้ว่าเป็น จุดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หายากสุดๆในตลาดประเทศจีนตอนนี้มีเพียงสิบกว่าเครื่องเท่านั้นเผยฉียนให้เงินทุนเหลียงชิงฟันไปเยอะมากๆขณะเดียวกันก็ยืนยันให้ renovate ห้องชุดห้องนี้ในสไตล์ผนังว่างสี่ด้านแถมยังบอกให้อีกฝ่ายตัดเฟอร์นิเจอร์ทิ้งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยดังนั้นเฟอร์นิเจอร์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าจึงต้องเลือกแบบแพงๆเพื่อให้พอดีกับงบที่ได้มาเผยฉียนชอบห้องชุดห้องนี้มากๆนั่นเพราะเขาต้องการมันเพื่อใช้ทำสองอย่างคือนอนกับเล่นแถมเขายังอาศัยอยู่ตัวคนเดียวอีกด้วยสไตล์มินิมอลสุดๆแบบนี้ไม่ได้สร้างความลำบากกับการใช้ชีวิตของเขาแต่เพราะสไตล์นี้ต่างหากที่ทำให้เขารู้สึกเจริญหูเจริญตาสุดๆแต่กับเหล่าผู้เช่านั้นไม่เหมือนกันเมื่อเทียบกับที่พักอื่นๆห้องชุดห้องนี้ไม่เหมาะสำหรับคนสองคนหรือมากกว่านั้นอยู่อาศัยนั่นเพราะในห้องไม่มีพื้นที่จัดเก็บของแถมผู้เช่ายังไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือเปลี่ยนรูปแบบของห้องและกฎนี้ก็บังคับใช้กับผู้เช่าทุกคน จุดห้องชุดห้องนี้เหมาะสำหรับคนกลุ่มเดียวเท่านั้นนั่นคือคนที่อยู่คนเดียวซึ่งไม่ได้ใส่ใจราคาค่าเช่า เก้าพัน หยวนทุกเดือนและตั้งใจจะเช่าอยู่ระยะยาวหรือพูดอีกอย่างคือสถานที่แห่งนี้ควรถูกปฏิบัติเป็นผลงานศิลปะที่เอาไว้ชื่นชมมากกว่าคนที่จะทำแบบนั้นได้ต้องเป็นเศรษฐีตัวจริงเสียงจริงพวกเขาอาจมีบ้านอีกหลังหรือตอนนี้อาศัยอยู่ในวิลล่าเพราะงั้นจะมาเช่าห้องชุดนี้ทำไมต่อให้มีเศรษฐีคนหรือสองคนที่สมองน้อยพอมาเช่าที่นี่แต่ก็น่าจะเป็นแค่คนกลุ่มน้อยเหลียงชิงฟานเอ่ยบอสเผยครับรบกวนช่วยตรวจสอบดูหน่อยว่ามีตรงไหนไม่พอใจอยากให้แก้ไขไหมครับเผยชียนยกมือขึ้นผมพอใจมากไม่มีอะไรให้ต้องแก้ไขคุณเปลี่ยนภาพฝันของผมให้เป็นจริงได้สมบูรณ์แบบมากๆนี่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลย สถาปนิกเหลียงครับผมชื่นชอบทักษะการออกแบบของคุณมากผมอยากรู้มากกว่าคุณสนใจมาทำงานกับเถิงตาไหมครับ